สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับหมอนุ้ยในช่องสาระไตค่ะ ช่องที่จะมาให้ความรู้ในการดูแลน้องไตของเราให้แข็งแรงนะคะ เราจะต่อสู้กับโรคไตไปด้วยกันนะคะ หรือถ้าใครที่ยังไม่เป็นโรคไตนะคะ การติดตามช่องนี้คุณก็จะได้สาระความรู้ในการที่จะดูแลไตให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเคยเข้ามาฟัง อี พี นี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อยากจะให้ย้อนกลับไปฟัง อี พี ก่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าหมอพยายามที่จะให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับโรคไตและหวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ตั้งใจจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมคนที่เป็นโรคไตการควบคุมอาหารจึงมีความสำคัญนะคะ เราเริ่มดูแลเรื่องโภชนาการตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เราจะช่วยชะลอภาวะไตเสื่อมได้นะคะสำหรับคนที่มีภาวะไตเสื่อมไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะหันมาดูแลด้านโภชนาการนะคะ เพราะการดูแลโภชนาการที่ดีจะทำให้คนที่เป็นโรคไตเสื่อมนะคะ อยู่กับโรคไตได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วเราก็จะยังมีสุขภาพที่แข็งแรงอายุยืนยาว แล้วก็อยู่แบบไม่มีภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ ดังนั้นการที่เรามีภาวะไตเสื่อม หรือเป็นโรคไตวาย ไม่ว่าจะล้างไตแล้วหรือยังไม่ล้างไตนะคะจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการดูแลด้านโภชนาการ จริงๆหมออยากจะบอกว่ามันเป็นพื้นฐานที่สำคัญอันดับแรกเลยนะคะ ข้อดีข้อเสียของการคุมอาหารมีไหม หลายคนฟังอาจจะตกใจว่าเอ้าไม่ได้มีแต่ข้อดีเหรอ ข้อเสียก็มีนะคะ ถ้าเราคุมไม่ถูกต้องนะคะสำหรับข้อดีช่วยชะลอความเสื่อมของไต ถ้าเป็นคนที่ไตเสื่อมไปแล้วก็ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนจากการเป็นโรคไตนะคะ อาจจะทำให้เราสามารถลดจำนวนวันของการล้างไตได้ หรือไม่ต้องเพิ่มความถี่ของการล้างไตนะคะ ทำให้เรามีโภชนาการที่ดีก็จะส่งเสริมให้มีภูมิต้านทานที่ดีกับร่างกายนะคะ ส่งเสริมให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคอื่นๆที่ตามมาจากภาวะไตวายเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ หรือว่าการเต้นหัวใจผิดจังหวะจากการที่มีแร่ธาตุผิดปกติ โรคกระดูกพรุนหรือภาวะต่างๆนะคะ ที่เป็นข้อเสียของการเกิดจากการที่ไตเสื่อมแล้วไม่สามารถขับของเสียออกจากร่างกายได้นะคะ สำหรับข้อเสียนะคะ ข้อเสียของการควบคุมโภชนาการที่ไม่เหมาะสมยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะคุมเข้มมากเกินไปนะคะ เข้มในที่นี้เหมือนเรากลัวหรือว่ากังวลไปเสียทุกอย่างนะคะ อันดับแรกเลยแน่นอนเราก็จะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตใช่ไหมคะ นอกจากนั้นนะคะเราจะพบว่าการที่คุมเข้มคือมันเป็นการคุมแบบสุดโต่งนะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยเกิดภาวะทุโภชนาการได้นะคะ ซึ่งการเกิดปัญหาเรื่องของทุโภชนาการนะคะ เราพบว่าเกิดมากขึ้นในคนไข้โรคไตนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นไตเสื่อมระยะสุดท้ายนะคะ ก็คือระยะที่ห้านะคะ เราพบอัตราการเกิดภาวะทุโภชนาการเนี่ยมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งการเกิดภาวะทุโภชนาการนะคะ ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยนำมาซึ่งการที่ไตเราอาจจะเสื่อมเร็วขึ้น หรือว่าทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยไม่ดีนะคะ นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่แย่ลงนะคะ แล้วก็อายุคุณอาจจะสั้นลงจากการที่มีภาวะโภชนาการไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การควบคุมเรื่องโภชนาการเราต้องการที่จะส่งเสริมให้ไตของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นหรือว่าลดภาวะแทรกซ้อน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เราก็ไม่ได้คุมแบบสุดโต่ง คือคุมเข้มไปซะทุกอย่างจนทำให้เกิดความเครียดหรือนำมาซึ่งการเกิดภาวะทุโภชนาการนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางสายกลางนะคะ คุมแบบพอดีไม่เครียดเกินไป แต่ก็ไม่ปล่อยปละละเลยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ไตของเรานะคะ มีสุขภาพไตที่ดีนะคะ น้องไตก็จะอยู่กับเราไปนานๆนะคะ